Mom says the world wasn't always like this.
แม่บอกว่าปกติโลกเราไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก
But I can't remember a time before the invasion,
แต่ฉัน จำช่วงเวลาก่อนการรุกรานไม่ได้เลย
before the machines
ก่อนที่เครื่องจักร จะเข้าร่วมการต่อสู้
joined the fight. If I hear the song,
พอฉันได้ยินเพลงนั้น
I have to cover my ears.
ฉันต้องรีบเอามือปิดหู
I hate that song.
ฉันเกลียดเพลงนั้น
It changed so many people into
มัน เปลี่ยนคนมากมายให้กลายเป็น
them.
พวกมัน
And they just keep growing bigger
และพวกมันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ
and more powerful.
และทรงพลังมากขึ้น
Mom thought the Alliance would save us.
แม่คิดว่า พันธมิตรจะช่วยเราได้
But every time our side got stronger,
แต่ทุก ครั้งที่ฝ่ายเราแข็งแกร่งขึ้น
so did they.
พวกมันก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน
Back and forth.
สู้กันไปมา
War only brought more war.
สงครามก็มีแต่ก่อให้เกิดสงคราม
But then the sky people came,
แต่ แล้วคนบนฟ้าก็ มา
and everything got so much worse.
และทุกอย่างก็เลวร้ายลงไปกว่านั้นมาก
Mom calls them Astros.
แม่เรียกพวกมันว่าแอสโตร
And everyone hates
และทุกคนเกลียดแอสโตร
Astros. They took control of one of our heroes
พวกมันยึดและควบคุมหนึ่งในวีรบุรุษ ของเราแล้วเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นอสุรกายตัวใหญ่ชวนขนลุก
and turned him into a big, scary monster. But somehow,
แต่ไม่รู้ทำไม
the Alliance has held off the things that would destroy
พันธมิตรกลับยับยั้งสิ่งที่กำลังจะทำลายทุกอย่างเอาไว้ได้
everything. At least for now.
อย่างน้อยก็ตอนนี้
For the last twenty-four hours,
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
a man they call Secret Agent
มีชายคนหนึ่งที่พวกเขาเรียกว่า Secret Agent กำลังส่งสัญญาณไปทั่วโลก
has been sending a signal throughout Earth.
ไม่มีใครรู้ว่ามันหมายความ
Nobody knows what it means.
ว่าอะไรเ
He's talking about a key that will unlock his greatest creation
ขาพูดถึงกุญแจที่จะปลดล็อกสิ่งสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา
and is calling on a member of the Alliance to follow his signal.
ได้และ กำลังเรียกสมาชิกคนหนึ่ง ของพันธมิตรให้ติดตามสัญญาณนั้นไป
Secret Agent calls him Lucky
Secret Agent เรียกเขาว่า ลักกี้
and talks about him being the key to everything.
และพูดว่าเขาคือกุญแจของทุกสิ่ง
None of us are sure,
ไม่มีใครมั่นใจ แต่มันอาจจะเป็นจุดจบของสงครามก็ได้
but maybe it's an end to the war. I don't know.
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
Hope is a very difficult thing to have these days, but
ทุกวันนี้ความหวังเป็น สิ่งที่รักษาเอาไว้ได้ยากเหลือเกิน
I hope
ฉันหวังว่า ถ้าลักกี้ยัง
if Lucky is still out there,
อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
he's following the signal.
เขาคงจะตามสัญญาณนั้นไป จงตามสัญญาณของฉันมา ลักกี้ ซึ่งนี่นะครับก็คือซีรีส์เรื่องใหม่ของคุณบูมเขานะ เป็นซีรีส์ที่มีชื่อว่า Skibidi Toilet Emergence นะครับผมเป็น episode ที่หนึ่งนะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยตามที่ผมได้ประกาศไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นซีรีส์ที่ทางคุณบูมร่วมมือกันสร้างกับสตูดิโอ Invisible Narrative นะครับ โดยที่คุณบูมเนี่ยได้นั่งเก้าอี้เป็น Executive Producer นะครับ คุณบูมไม่ได้ลงมือทำเองนะ แต่ว่า นั่งควบคุมการดำเนินการการถ่ายทำนะครับผมโดยหลักๆแล้วเนี่ยคนที่ทำแอนิเมชันซีรีส์แยกเรื่องนี้นะครับจะเป็นทีมงานใหม่เลยนั่นเองนะจะไม่ได้ใช้ Source Filmmaker แล้วนะครับจะใช้เป็นตัวของ Unreal Engine นะครับจะเห็นว่าภาพเนี่ยจะแตกต่างจากลายเส้นของคุณบูมชัดเจนเลยนะจะมีความออกไปทางดอมหน่อยๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในคลิปนี้นะครับผมจะไม่พูดถึงด้านงานภาพที่กำลังตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของแฟนๆไม่น้อยเลยนะเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพเอ่ยหรือการ animate อะไรต่างๆเอาไว้ทำคลิปแยกนะครับหลักๆแล้วเนี่ยในคลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเนื้อหาหลักๆของซีรีส์แยกเรื่องใหม่นี้นะว่าคุณบูมต้องการจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรผ่านตัวซีรีส์แยกนี้นะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างน่าติดตามนะ อี พี หนึ่งมาเนี่ยก็ทิ้งปมที่โคตรใหญ่เอาไว้เลยนะครับผมถ้าไงเนี่ยเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ
Ready for battle? The Plunger Blaster is here. Load, launch, and fire. The Skibidi Toilet arsenal grows with the all-new Plunger Blaster in stores now.
เอาเลยครับตามบทพูดที่ผมได้พากเอาไว้เมื่อต้นคลิปเลยนะเปิด อี พี มาเนี่ยเราก็จะได้ยินกับเสียงผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นมนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่งแหละที่เธอเนี่ยน่าจะเติบโตมาพร้อมๆกับสงครามของ Skibidi Toilet เลยนะครับซึ่งช่วงต้นของ อี พี เนี่ยมันก็เป็นการเกริ่นนำนะเกี่ยวกับมุมมองของโลกใน Skibidi Toilet ผ่านเลนส์ของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับว่าเขาเนี่ยมองโลกใบนี้เป็นยังไงบ้างณขณะนี้นะครับซึ่งขณะที่เสียงของผู้หญิงคนนี้กำลังพูดพูดไปเนี่ยมันก็จะมีภาพเหตุการณ์เก่าๆ flashback ขึ้นมาเรื่อยๆนะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นฉากที่เอามาจาก episode เก่าๆนะครับไม่ได้ gen ใหม่นะแต่ก็มีบางฉากนะครับที่เราไม่เคยเห็นกันมาก่อนถูกใส่เพิ่มเข้ามานะอย่างฉากของพี่พันเชอร์แมนจาก อี พี ที่ ห้าสิบ จริงๆแล้วใน อี พี เก่าเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นพี่คริโตะใกล้ๆแบบนี้นะจะเห็นพี่คริโตะเนี่ยเดินอยู่ไกลๆใช่ไหมแต่ว่าในซีรีส์ Emergence เนี่ยเราจะได้เห็นกับพี่คริโตะกันแบบใกล้ชิดเลยนะครับโคตรเท่เลยนะแต่ว่าฉากที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นฉาก พี โอ วี ของ Secret Agent นะครับใช่แล้วฟังไม่ผิดในฉากนี้เนี่ยมุมมองนี้นะครับเรามองผ่าน Secret Agent อยู่นะซึ่งเป็นเหตุการณ์จาก อี พี ที่สี่สิบเจ็ดนะครับหลังจากที่ไททันทีวีแมนหนีไปได้แล้วเนี่ยทางตัวของจีเลียมขณะนั้นก็ยิงจัดการกับ พี โอ วี ใช่ไหมแล้วก็จะมี Secret Agent เดินเข้ามาทำอะไรสักอย่างนะครับแล้วภาพก็ตัดไปซึ่งขณะนั้นเนี่ยผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะว่า พี โอ วี ใน อี พี นั้นเนี่ยน่าจะเป็นพี่ลัคกี้แมนถึงแม้จะเห็นแต่เพียงแค่มือนะครับผมแต่แล้วเนี่ยในฉากฉากนี้นะครับก็เป็นการเฉลยแล้วนะว่า พี โอ วี ใน อี พี นั้นก็คือพี่ลัคกี้แมนจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยข้อสงสัยที่ว่าพี่ลัคกี้แมนทำไมถึงรู้จักกับ Secret Agent ก็น่าจะมาจากตอนนี้นั่นเองนะ ส่วนฉากอื่นๆในเกริ่นนำบทนี้นะครับก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษนะครับดังนั้นเราไปเริ่มเนื้อหาใน อี พี ที่หนึ่งของซีรีส์ Emergent กันเลยนะเปิดมาฉากแรกเนี่ยอย่างที่เราเห็นเลยนะที่นี่ก็คือฐานทัพที่ฝ่าย Skibidi Toilet เคยยึดไปเป็นฐานทัพของตัวเองนะแล้วก็เป็นสถานที่ที่ตัวละครอย่าง Plunger Man และ Dark Speaker Man ตุยเย่จากไปด้วยเช่นกันนะครับจากนั้น พี โอ วี ก็ได้พูดออกมานะว่าข้างในเนี่ยมันมีสัญญาณที่แรงมากซึ่งขณะนั้นนะครับเราก็จะได้เจอกับตัวละครอีกสามตัวนะคนแรกเนี่ยก็คือพี่ลัคกี้แมนคนที่สองพี่ดีเทคทีฟนะครับและคนที่สามพี่ทีวีแมน no name คนหนึ่งนะซึ่งดูจากองค์ประกอบของสมาชิกทีมและคำพูดของ พี โอ วี แล้วนะครับสัญญาณที่ว่านั้นก็น่าจะเป็นสัญญาณของ Secret Agent ที่เสียงผู้หญิงก่อนหน้านี้เนี่ยเธอได้บอกว่า Secret Agent กระจายสัญญาณไปทั่วโลกเพื่อเรียกหาพี่ Lucky Man นะครับแล้วจากฉากนี้เองดูเหมือนว่าสัญญาณของ Secret Agent เนี่ยจะดังมาจากฐานทัพแห่งนี้นะซึ่งตัวของ Detective Camera Man ที่เป็นคนคุมตัวของพี่ Lucky Man เอาไว้จากคลิปรวมซีซั่นก่อนหน้านี้เนี่ยพี่แกก็เป็นคนพาพี่ Lucky Man เดินทางมาเองเลยนะแต่ที่ผมไม่เข้าใจเนี่ยทำไมรอบนี้ถึงมีทีวีแมนมาด้วยซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยภารกิจเสี่ยงตายหรือออกแนวหน้าแบบนี้เผ่าทีวีแมนไม่น่าส่งตัวละครอะไรแบบนี้มาปะซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับและจากนั้นนะครับทันใดนั่นเองทีวีแมนก็พูดเตือนคนอื่นนะว่ามีศัตรูกำลังมาซึ่งก็พูดไม่ทันจบนะครับมีแอสโตรตัวหนึ่งบินมาหยุดอยู่ข้างหน้าพวกเขาพอดีนะแต่โชคดีที่พวกเขาเนี่ยก้มหลบไปได้ทันนะครับแล้วพอแอสโตรตัวนั้นไม่เจออะไรเนี่ยมันก็ได้บินพุ่งหายไปอย่างรวดเร็วจากนั้นนะครับ พี โอ วี ก็ถามใครสักคนในทีมแหละว่าเราควรไปต่อไหมแต่ว่าทางพี่ลัคกี้แมนเนี่ยดูเหมือนจะพยายามหนีนะแต่ก็หนีไม่ได้นะครับเพราะว่าถูกล็อกแขนเอาไว้กับพี่ Detective นะซึ่งทางทีวีแมนก็ได้เตือนพี่ลัคกี้นะครับว่าเลิกพยายามหนีได้แล้วแล้วจากนั้นนะครับทั้งหมดก็วิ่งไปที่ประตูฐานทัพนะแล้วพี่ลัคกี้แมนเนี่ยก็ได้ใช้รีโมทที่ทาง Secret Agent เคยให้ไว้เปิดประตูฐานทัพอีกครั้งนะครับแต่รอบนี้พอเปิดไปเนี่ยหากเราลองสังเกตตรงพื้นดูนะเศษซากตรงนั้นนะครับดูเหมือนจะเป็นหัวของพวก cameraman ปะเหมือนจะเป็นหัวกล้องนะครับมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะแต่ว่าจู่ๆนะครับสัญญาณภาพก็ถูกตัดนะจากนั้น พี โอ วี จะเปลี่ยนกลับมาที่ฐานทัพของฝ่ายพันธมิตรนะครับซึ่งที่ฐานทัพนั้นเนี่ยเราก็จะได้เจอกับทีวีวูแมน Senior Scientist นะครับส่วนข้างหลังนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นพี่ลาสทีวีแมนละมั้งตัวละครที่ใส่กางเกงถุงมือแขนเสื้อยาวแบบนี้ก็น่าจะมีแต่พี่โพลี่คนเดียวปะเออซึ่งในฉากนี้นะครับทีวีด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นภาพของ Secret Agent ที่นั่งอยู่บนโต๊ะนะซึ่งภาพภาพนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ Secret Agent เขาส่งไปทั่วโลกอยู่ณขณะนี้นะครับแต่ว่าทันใดนั้นเองนะครับเราก็จะได้เห็นกับ cameraman คนหนึ่งที่กำลังมีปัญหากับอุปกรณ์อะไรบางอย่างอยู่นะเพราะอุปกรณ์กับโต๊ะอยู่อย่างงานนะครับซึ่งพี่ cameraman คนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครใหม่ปะสังเกตจากบริเวณส่วนหัว มันแปลกๆอ่ะมันไม่เหมือน cameraman ที่เราเคยรู้จักนะแล้วหลังจากที่พี่ cameraman คนนั้นเขาทุบกล่องอะไรบางอย่างกระแทกไปกับโต๊ะเนี่ยจู่ๆนะครับ พี โอ วี ก็บอกว่านั่นไงแก้ไขได้แล้วสัญญาณกลับมาแล้วซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้ภาพเหตุการณ์ตัดกลับไปที่ พี โอ วี กลุ่มของพี่ลัคกี้แมนนะซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยกำลังนั่งหลบเหล่าแอสโตอยู่นะครับแต่ว่าในฉากนี้เองตรงมือซ้ายของพี่ลัคกี้แมนเนี่ยมันก็กลายเป็นมือซ้ายที่มีออร่าสีเขียวไปแล้วนะซึ่งออร่านี้เนี่ยก็ได้มาตอนที่พี่แกใช้รีโมทเปิดประตูของฐานทัพนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็มีเสียงของ Secret Agent ดังขึ้นมานะครับบอกว่าตามสัญญาณของฉันมานะลัคกี้ซึ่งเสียงที่ดังขึ้นมานี้นะครับก็ดังมาจากกำแพงข้างๆพวกเขาเลยนะทาง พี โอ วี ก็เลยลองไปสำรวจตามเสียงที่ลอยมานะครับโดยการมองลอดกำแพงไปนะแล้วจากนั้นนะครับสิ่งที่พวกเขาเห็นเนี่ยก็คือจอทีวีที่ฉายภาพของ Secret Agent นะซึ่งเป็นสัญญาณเรียกหาพี่ลักกี้นะครับซึ่งในห้องนั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยพวกแอสโตนะที่กำลังดูหน้าจอนั้นอยู่เช่นกันนะครับแต่นอกจากพวกแอสโตทหารธรรมดาเหล่านั้นนะครับไอ้เจ้าฮันเตอร์เองก็อยู่ในห้องนั้นเช่นกันนะซึ่งดูจากฉากนี้เนี่ยดูเหมือนเจ้าฮันเตอร์มันยังไม่มีบาดแผลขาดครึ่งปะและผมก็ยังไม่มั่นใจนะว่าเหตุการณ์ใน อี พี ที่หนึ่งนี้นะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนไหนนะครับเกิดขึ้นก่อนหรือเกิดหลังจาก อี พี ที่เจ็ดสิบเก้ากันแน่นะอันนี้ยังไม่มั่นใจนะครับแล้วจากนั้นนะครับขณะที่ พี โอ วี กำลังสอดแนมอยู่เนี่ยจู่ๆนะครับจอทีวีทั้งหมดมันกลับฉายภาพที่ พี โอ วี กำลังเฝ้ามองอยู่ณขณะนั้นนะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบเหตุผลนะครับว่าทำไมมุมมองของ พี โอ วี ณขณะนั้นถึงขึ้นไปอยู่บนจอทีวีที่พวกแอสโตกำลังดูอยู่ได้และแน่นอนเลยว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับพวกแอสโตเปิด hack map นะครับเจอตำแหน่งของกลุ่มพี่ลัคกี้แมนอย่างไวเลยนะและทันใดนั้นเองพี่ทีวีแมนก็ได้พูดอะไรแปลกๆออกมานะบอกว่าตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้วซึ่งพอพูดจบเนี่ยก็ตุ้มทีวีแมนโดนโจมตีตุยเย่ทันทีนะครับและนี่ก็เป็นการตุยครั้งแรกของเผ่าพันธุ์ทีวีแมนอีกด้วยนะครับเพราะว่ามันมีแอสโตตัวหนึ่งเข้ามาประชิดตัวตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้นะแล้วก่อนที่ พี โอ วี จะถูกแอสโตตัวนั้นจัดการตุยเย่ลงไปเนี่ยในฉากถัดไปนี่เองนะครับ Detective Cameraman ก็ได้ใช้ปืนยิงจัดการแอสโตตัวนั้นระเบิดตุ้มตุยเย่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยในฉากนี้เราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะว่าปืนของพี่ Detective เนี่ยไม่ธรรมดาเลยเว้ยซึ่งในฉากที่พี่แกได้เผชิญหน้ากับ Scientist ทีวีแมนถ้าเกิดพี่แกลั่นไกไปสักนัดหนึ่งเนี่ยผมว่า Scientist ทีวีแมนตุยแน่นอนนะครับก่อนที่ Detective จะยิงเข้าใส่อุปกรณ์อะไรบางอย่างหล่นใส่หัวแอสโตอีกตัวตุยเย่ลงไปนะครับแล้วจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็ถูกแอสโตที่พุ่งทะลุประตูมาเนี่ยเกี่ยวติดแล้วลอยไปพ พร้อมๆกันนะซึ่งจากเหตุการณ์นี้เองก็ทำให้อุปกรณ์ที่ล็อกแขนของพวกเขาไว้อยู่ขาดออกจากกันนะครับแล้วพี่ลัคกี้แมนก็กระแทกกำแพงตกลงพื้นนะไปเจอกับปืนของ Detective ที่ตกอยู่นะซึ่งพี่ลัคกี้แมนก็หยิบปืนของ Detective ขึ้นมาแล้วจากนั้นออร่าสีเขียวๆของ Secret Agent ก็ส่งไปถึงปืนของ Detective กลายเป็นปืน โอ พี นะครับยิงเข้าใส่แอสโตนัดเดียวตุยเย่ไปตามระเบียบนะครับแล้วจากนั้นพี่ลัคกี้แมนก็วิ่งออกจากฐานทัพนะครับโดยมีพี่ Detective วิ่งตามไปอ้อคุณผู้ชมผมข้ามข้อมูลสำคัญไปอย่างหนึ่งว่ะในฉากที่ พี โอ วี กำลังจะถูกแอสโตยิงเสยหน้าเนี่ยตรงฉากนั้นนะครับมันจะมีเสียงดังขึ้นมานะเป็นเสียงผู้หญิงนะครับลองฟังกันดูนะ
Lockdown sequence initiating.
เขาพูดว่า lockdown sequence อะไรสักอย่างนะครับแปลเป็นไทยได้ว่ากำลังเริ่มกระบวนการล็อกดาวน์แล้วจากนั้นก็มีเสียงนับถอยหลังตามมาเรื่อยๆนะครับสิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วจากนั้นนะครับก่อนที่กระบวนการล็อกดาวน์จะเสร็จสิ้นเนี่ยพวกเขาทั้งหมดก็หนีไปอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะก่อนที่พี่ลัคกี้แมนจะมีอาการแปลกๆนะเริ่มมีประกายสายฟ้าเขียวๆเนี่ยปกคลุมทั่วร่างนะครับแล้วจากนั้นพวกเขาก็ถูกลำแสงอะไรสักอย่างพาวาร์ปไปยังสถานที่แห่งอื่นนะครับผมหนีออกไปได้สำเร็จนะแล้วจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ไหนก็ไม่รู้นะแต่ว่าในห้องนั้นเนี่ยมีโครงกระดูกมนุษย์เต็มไปหมดเลยนะก่อนที่ พี โอ วี จะหยิบกรอบรูปขึ้นมาดูนะครับซึ่งรูปในนั้นเนี่ยก็คือรูปวันรับตำแหน่งของ Secret Agent ที่ฐานวิจัยใน Alpha Hill นั่นเองนะซึ่งรูปภาพรูปนี้เนี่ยเราเคยพูดถึงกันบ่อยแล้วนะครับดังนั้นข้ามไปฉากถัดไปเลยแล้วจากนั้นเราก็จะได้เห็นกับไวท์บอร์ดอันนึงที่บนนั้นเนี่ยจดสูตรอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับแต่จากที่ผมได้สังเกตดูส่วนที่เราควรให้ความสนใจมันเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดที่มีหมึกแดงๆวงเอาไว้นะครับซึ่งอันที่เด่นชัดที่สุดเลยเนี่ยก็คือวงแดงๆตรงกลางนะครับซึ่งชุดตัวหนังสือชุดนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นโค้ด อาร์ จี บี นะเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันมีคำว่า อาร์ จี บี เขียนอยู่พร้อมกับลูกศรสีแดงชี้ลงมาใช่ไหมซึ่งรหัสสี F สาม ตัว O สาม ตัวเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ O นะครับมันน่าจะเป็นเลขศูนย์นะซึ่งรหัสชุดนี้นะครับก็เป็นรหัสของสีเหลืองนั่นเองส่วนข้างล่างนะครับ O สอง ตัวสลับกับ F สอง ตัวแล้วกลับมา O สอง ตัวเนี่ยมันก็คือรหัสของสีเขียวนะครับกับชุดตัวหนังสือตรงนี้เนี่ยซึ่งก็ยังถอดรหัสไม่ได้นะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีความสำคัญนะครับเดี๋ยวรอชาวด้อมเขาคิดออกเมื่อไหร่มาทำคลิปวิเคราะห์อีกทีกันละกันนะครับซึ่งในฉากไว้บอร์ดนี้เองนะครับทางด้านของพี่ลัคกี้แมนเนี่ยก็ยังมีออร่าเขียวๆอยู่นะแถมตอนกล้องแพนมาใหม่ๆเนี่ยมันก็มีเงาซ้อนนะครับเข้าประทับร่างของพี่ลัคกี้แมนใช่ไหมแล้วจู่ๆเนี่ยเสียงของ Secret Agent ก็ดังมานะครับดังมาจากภาพโฮโลแกรมที่จู่ๆก็ฉายขึ้นมาได้ไงไม่รู้นะซึ่ง Secret Agent ในภาพโฮโลแกรมนั้นเนี่ยก็ได้พูดออกมานะครับว่าในที่สุดสัญญาณก็ได้ผล Master Key ได้หลอมรวมเข้ากับนายแล้วไม่ใช่โดยบังเอิญหรือโชคช่วยนายต้องทำในสิ่งที่ฉันทำไม่สำเร็จให้จบเครื่องจักรนี่ดึงพลังงานมาสามส่วนเมื่อจัดเรียงสอดประสานกันมันจะเป็นผู้ชี้ขาดของสงครามลักกี้นายคือกุญแจหากไม่มีนายก็ไม่มีทางทำให้มันสมบูรณ์ได้แล้วจากคำพูดของ Secret Agent นะครับมันก็เป็นการเปิดเรื่องเปิดหัวซีรีส์ใหม่นะหลังจากนี้นะครับผมซึ่ง Master Key ในร่างพี่ลักกี้แมนเนี่ยจะต้องนำไปใช้กับอาวุธอย่างหนึ่งที่จะสามารถเอาชนะพวกแอสโตได้นะแต่ว่าอาวุธอันนั้นเนี่ยมันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อต้องหลอมรวมพลังงานอีกสองอย่างนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นไอเส้นสีน้ำเงินกับสีแดงอ่ะและผมก็ไม่มั่นใจนะว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเอ่อเผ่าคาเมล่าแมนเผ่าสปิเกอร์แมนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นสีประจำเผ่าพวกเขาใช่ไหมล่ะแล้วส่วนพลังงานอีกสองเนี่ยไม่มั่นใจว่าเป็น key เหมือนกันหรือเปล่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนั้นจะไปตามหายังไงได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผมแล้วจากนั้นนะครับพอ Secret Agent พูดจบปุ๊บเนี่ยทันใดนั่นเองนะครับจอก็ดับไปซะอย่างนั้นนะและพร้อมกันนั้นนะครับก็มีเสียงของเจ้าฮันเตอร์ดังขึ้นมานะว่าโชคของแกน่ะเหรอมันหมดแล้วพันธมิตรทั้งหมดจะจบลงพร้อมแกและฉันจะจับแกไปเป็นๆส่วนเพื่อนของแกต้องชดใช้ใช่แล้วครับเจ้าฮันเตอร์มันบุกเข้ามานะนั่นหมายความว่าห้องแห่งนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นห้องห้องหนึ่งที่อยู่ในฐานทัพอัลฟาฮิลนั่นเองนะแล้วสาเหตุที่ Secret Agent ต้องเรียกให้พี่ลักกี้แมนมาเนี่ยก็เพื่อเรียกมาบอกเรื่องราวทั้งหมดให้กับพี่ลักกี้แมนนั่นเองนะแล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นก็เป็นไปตามคำพูดของเจ้าฮันเตอร์นะครับทางพี่ลักกี้แมนเนี่ยถูกจับตัวไปส่วน พี โอ วี ก็ถูกปาดแป้ตุยเย่แต่ว่าทางพี่ detective เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่แกจะอยู่หรือตุยนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะยังรอดแหละแล้วจากนั้นนะครับภาพจาก พี โอ วี ที่ถูกปาดแป้ไปก็สัญญาณขาดหายนะครับทำให้ภาพเนี่ยตัดกลับไปที่ฐานทัพนะเผยให้เห็นกับน้องทีวีวูแมนที่ทำหน้าตาเหมือนจะเศร้าสร้อยนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำหน้าเศร้าหรือหน้างงหน้าเอ๋อก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วจากนั้นเนี่ย Skibidi Toilet Emergence อี พี ที่หนึ่งก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับก็จบไปแล้วนะสำหรับ อี พี แรกนี้นะครับซึ่งโดยสรุปแล้วนะครับเนื้อหาหลักๆของซีรีส์เรื่องใหม่นี้นะจะว่าด้วยเรื่องราวของอาวุธลับของ Secret Agent นะครับที่จะสามารถพลิกชนะสงครามในครั้งนี้ได้นะแต่ว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยยังไม่สมบูรณ์ยังต้องพึ่งพาพี่ลักกี้แมนที่เป็นส่วนสำคัญของอาวุธชิ้นนี้ตามหาพลังงานอีกสองอย่างนะครับเพื่อทำให้อาวุธชิ้นนี้เนี่ยทำงานได้ในที่สุดนะผมคิดว่านะมันน่าจะเป็นอาวุธลับอันเดียวกันปะกับอาวุธที่ G-Man พูดถึงนะครับกับฉากที่พี่แก ได้พูดคุยจับ Juggernaut อ่ะอาจจะเป็นอันเดียวกันก็ได้นะครับถ้าไงเนี่ยรอการยืนยันอีกทีหนึ่งนะส่วนในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับ อี พี ใหม่ซีรีส์ใหม่ของจักรวาล Skibidi Toilet ก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันเอาไว้อย่างสุภาพใต้คลิปได้เลยส่วนในวันนี้ผม guywalker ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ